สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่โครงการ Mountain 6 นะคะเป็นโครงการที่เพิ่งเปิดขายวันนี้เลยนะคะก็โครงการนี้นะคะก็อยู่ที่ตำบลบ้านพร้าวอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะก็เข้ามาจากถนนสุวรรณศรนะคะมาถึงจุดนี้เพียงแค่ 50 เมตรเท่านั้นนะคะซึ่งเป็นทำเลที่ใกล้แหล่งชุมชนแล้วก็เดินทางสะดวกนะเพราะว่าหน้าโครงการของเรานะคะติดกับถนน ที่จะเข้าไปโรงเรียนเตรียมทหารเลยนะคะตรงนี้นะคะที่ดินตรงนี้นะคะแบ่งขายเริ่มต้นที่200ตารางวานะคะราคาเริ่มต้นที่ 5,500 บาทนะคะก็เหมาะกับการที่จะ สร้างบ้านเพื่อ เป็นที่อยู่อาศัยหรือว่าถ้าเป็นแปลงด้านหน้านะคะเหมาะกับการที่จะลงทุนทำธุรกิจต่างๆเลยนะคะ ค่ะที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะก็ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะก็จะเป็นถนนยกสาธารณะนะคะกว้างถึง8 เมตรเลยนะคะตอนนี้เรากำลัง บดอัดนะคะเดี๋ยวเราจะเอาถนนหินคลุกมาลงแล้วก็จะมีไฟฟ้าประปาอยู่ในหน้าแปลงของแต่ละแปลงเลยนะคะแล้วอย่างที่เราเห็นนะคะว่าโครงการนี้นะคะ ที่เห็นรถวิ่งอยู่ตรงนั้นนะคะจะเป็นถนนที่เข้าไปยังโรงเรียนเตรียมทหารนะคะก็จะเป็นโครงการที่เดินทางสะดวกนะแล้วก็ใกล้แหล่งชุมชนเซเว่นนะคะห่างจากจุดนี้เพียงแค่50 เมตรนะคะจะไปตลาดบ้านนาก็เพียงแค่ประมาณ3 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจที่ดินนะคะตรงนี้นะคะทักมาสอบถามกันก่อนได้นะคะเดี๋ยวเราจะมีโปรโมชั่นต่างๆให้เลยนะคะก็สอบถามกันมาได้ที่เบอร์ 0806161806 นะคะสวัสดีค่ะ